โอเค สวัสดีครับ ผมครูแบงค์นะครับ ครูพิเศษสอน Forex วันนี้มาเชิงนั่งคุยกันนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันหัวข้อเรื่อง วิธีการรับมือกับการขาดทุนหนักๆในการเทรดนะฮะว่าเราจะมีวิธีการรับมืออย่างไร ผมก็จะแบ่งเป็น สอง เคสนะครับ ก็คือเคสที่ขาดทุนไปแล้ว เราควรจะมีวิธีการทำใจอย่างไรกับเคสที่ยังไม่ขาดทุนน่ะแต่ก็กลัวว่าจะขาดทุนหนักในอนาคต เราควรจะมีวิธีการรับมืออย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับผมอ่ะเอาเคสแรกก่อนก็คือขาดทุนไปแล้วนะครับ ถ้าใครเกิดเทรดแล้วก็ขาดทุนไปแล้ววิธีการทำใจของผมก็คืออ่าเราควรจะพักเทรดก่อน จนกว่าเราจะลืมเรื่องการเทรดทั้งหมดเลย ในระหว่างพักเราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะการที่เราขาดทุนครั้งนั้นเนี่ยมันเพราะอะไร ลืมตั้งจุด stop loss หรือเปล่า over trade หรือเปล่า ไม่ตรงระบบแล้วรีบเข้าออเดอร์เกินไปหรือเปล่า ลืมบริหารความเสี่ยงหรือเปล่า ใจร้อนเกินไปหรือเปล่า ให้ดูที่ตรงนี้ด้วย แล้วก็นำมาปรับปรุง แล้วพอพร้อมเมื่อไหร่ค่อยเทรดนะครับ ระหว่างที่เราปรับปรุงเราอาจจะลองเทรด demo พลางๆ ลองไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อลองกลยุทธ์แล้วก็ลงสนามจริงนะครับ กับตรงนี้เนาะก็แนะนำให้ลองปรับกลยุทธ์ดูว่าเราควรจะมีวิธีการเทรดอย่างไรในครั้งต่อไปนะครับ ก็คาดว่าหลาย ๆ ท่านที่ขาดทุนเนาะผมก็มองว่ามันเป็นเพียงแค่การผิดพลาดเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น มันไม่ได้ผิดพลาดตลอด ครั้งต่อไปเราอาจจะกำไรก็ได้เพียงแค่ครั้งนี้มันอาจจะหนักนิดนึงแค่นั้นเอง เราก็ต้องมีการสู้ต่อไป ก็อาจจะต้องวางแผน วางกลยุทธ์การเทรดใหม่ให้มันดีกว่าเดิม และครั้งต่อไป สิ่งที่เราทำพลาดในครั้งที่แล้ว เราจะไม่ทำอีก เราต้องมานั่งนึกแล้วว่า เอ๊ะครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราเจ๊งหนักเพราะอะไร สวนเทรนหรือเปล่าอ่าถ้าครั้งที่แล้วเราพลาดว่าเราสวนเทรนครั้งหน้าเราจะไม่สวนเทรนอีก ครั้งที่แล้วเราเจ๊งเพราะอะไร เรา overtrade หรือเปล่าอ่าครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ overtrade จะได้เล่นหลอตที่มันพอเหมาะพอควรกับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ แล้วก็เทียบกับเงินในพอร์ตนะครับอ่าก็ปรับปรุงไป ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ความโลภเนี่ยจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการเทรดที่สูงมาก ไม่ว่าระบบเทรดจะดีแค่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าอารมณ์ ความโลภ ความกลัว ความอยากจะเอาคืน มันครอบงำระบบนั้นไม่ว่าจะดีแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เจ๊งได้หมดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องอารมณ์เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับปรุงเรื่องของอารมณ์ แล้วถ้าตอนนี้ยังเจ๊งหนักๆอยู่ ผมแนะนำให้พักก่อน เคลียร์เรื่องของอารมณ์ก่อน ให้ลืมเรื่องที่ขาดทุนหนักไปทั้งหมดก่อน แล้วค่อยปรับกลยุทธ์แล้วมาลุยใหม่นะฮะ อาจจะต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอะไรว่าไปแบบไม่ต้องดูกราฟเลยนะ ไม่ต้องดูกราฟเลยใครคุยเรื่องกราฟเราไม่สนนะฮะ เราจะอ่าอยู่ของเราเงียบๆทำใจก่อน ปรับกลยุทธ์แล้วค่อยลุยใหม่นะครับอ่าต่อไปครับ อันนี้เคสที่สองนะ มีโพยนิดนึงนะครับ เคสที่สองก็คือเป็นกรณีที่เรายังไม่ขาดทุนหนัก แต่ว่าเราก็กลัวเหลือเกินว่าอนาคตเนี่ยเราอาจจะขาดทุนหนักก็ได้ เราจะมีวิธีการรับมืออย่างไร ผมก็มีสองข้อย่อย นะฮะในการรับมือกับการขาดทุนหนักเนาะก็คือข้อแรก ข้อแรก ก็คือเราตั้งไว้เลยว่าอ่าสมมุติตัวผมก็แล้วกัน อย่างผมเนี่ยเป็นสาย swing trade ผมจะเทรดเป็นหลักอาทิตย์อาทิตย์ใช่ไหมครับ ผมก็ตั้งเป้าไว้เลยว่า หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยผมแพ้ไม่ได้กี่ครั้งกี่ครั้ง เช่น หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยผมยอมแพ้ได้ไม่เกิน สาม ครั้ง ถ้าครบ สาม ครั้งผมเลิกเทรดเลย นะฮะวันจันทร์มาแพ้ อังคารมาแพ้ วันพุธก็แพ้ ผมครบ สาม ครั้ง ครบ สาม ครั้ง ผมหยุดเทรดเลย อาทิตย์หน้าว่ากันใหม่ นะฮะอาทิตย์หน้าว่ากันใหม่ fix จำนวนครั้งไว้เลยว่า หนึ่ง อาทิตย์เนี่ย แพ้ได้ไม่เกินกี่ครั้ง ถ้าเกินเท่านั้นเท่านี้เราเลิกเทรดเลย อย่างผมเนี่ยอาทิตย์หนึ่งผมแพ้ได้ไม่เกิน สาม ครั้ง ถ้าครบ สาม ครั้งปุ๊บผมเลิกเทรดเลย ส่วนถ้าใครเป็นแบบเทรดสั้นหรือว่า swing trade นะครับภายในวันเราก็อาจจะตั้งไว้เลยว่าภายใน หนึ่ง วันนั้นเนี่ยเราแพ้ได้ไม่เกินกี่ครั้ง เช่นใน หนึ่ง วันเราแพ้ได้ไม่เกิน สาม ครั้ง ตอนเช้ามาเทรดก็แพ้ กลางวันมาเทรดก็แพ้อีกแล้ว ตอนเย็นมาเทรดแพ้อีกแล้ว หยุดเทรดเลยครับ ไม่งั้นอิทธิพลเชิงอารมณ์จะนำเหตุผลแล้วจะส่งให้ประสิทธิภาพในการเทรดพังทั้งหมดอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือว่า ระบบเทรดดีแค่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าอารมณ์นำ เจ๊งได้เหมือนกัน นะครับ ถ้าอารมณ์นำเจ๊งได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์เรื่องของอารมณ์ก่อน นะครับ fix ไว้เลยนี่คืออย่างที่หนึ่งเนาะ fix จำนวนครั้งไว้เลยว่ากี่วันกี่อาทิตย์เราแพ้ได้ไม่เกินกี่ครั้ง ถ้าแพ้ครบเท่านี้เราจะหยุดเทรด นะครับอ่ะนี่คือวิธีแรก ส่วนวิธีที่สองก็คือการ fix จำนวนเงินนะฮะเช่นหนึ่งอาทิตย์ผมยอมขาดทุนได้ไม่เกิน หนึ่งพัน เหรียญ นะฮะเช่นวันจันทร์ขาดทุน สามร้อย เหรียญวันอังคาร สองร้อย เหรียญวันพุธโดนไป ห้าร้อย เหรียญรวมกันสุทธิทั้งอาทิตย์ขาดทุนรวมกัน หนึ่งพัน เหรียญหยุดเทรดทันที หยุดเทรดทันที ครบโควต้าแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะหยุดเทรดทันที แล้วก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบ day trade ก็คือภายใน หนึ่ง วันเนี่ยเสียได้ไม่เกินพันเหรียญตอนเช้ามาเสียตอนเย็นมาเสียครบ หนึ่งพัน เหรียญก็หยุดเทรดด้วยเช่นเดียวกัน แบบนี้ก็ได้นะครับจำนวนเงินแต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันอยู่ที่จำนวนทุนของในพอร์ตด้วย บางคนอาจจะตั้งแบบว่าวันละร้อยเหรียญ ถ้า หนึ่ง วันเสียครบ หนึ่งร้อย เหรียญเลิกเทรดแบบนี้ก็ได้ นะครับแบบนี้ก็ได้แต่กำไรยังคงเทรดต่อนะกำไรเนี่ยเทรดต่อแต่ถ้าเสียครบเท่านี้เลิกเทรด หรือว่าบางคนอาจจะตั้งอาทิตย์หนึ่งห้าร้อยเหรียญก็ได้ ถ้าเสียครบห้าร้อยเหรียญทั้งอาทิตย์นี้หยุดเทรดเลยแต่กำไรยังคงเป็นไงฮะเทรดต่อถ้ากำไรแล้วก็เทรดต่อเรื่อยๆวันจันทร์กำไรอังคารกำไรพุธกำไรพฤหัสกำไรแบบนี้เราก็เทรดต่อนะครับอันนี้เราพูดถึงกรณีที่เราขาดทุนใช่ไหมเราก็ fix จำนวนเงินไว้เลยว่าถ้าเสียเท่านี้เราหยุดนะ อ่า fix ไว้เลยก็จะช่วยลดเรื่องของการขาดทุนหนักได้เคลียร์เรื่องของอารมณ์แล้วไปลุยใหม่ในอาทิตย์หน้าในวันถัดๆไปนะครับประสิทธิภาพในการเทรดก็จะได้ดีขึ้นนะครับซึ่งกลยุทธ์พวกนี้แต่ละคนก็จะ อ่าแล้วแต่ทุนแล้วก็แล้วแต่ความเสี่ยงของแต่ละคนที่รับได้ อย่างผมเนี่ยรับความเสี่ยงได้อาทิตย์ละ สาม ครั้ง ก็คือถ้าครบ สาม ครั้งผมก็เลิกเทรดเลย หรืออาทิตย์ละ หนึ่งพัน เหรียญ ถ้าเสียครบ หนึ่งพัน เหรียญผมก็เลิกเทรดด้วยเช่นเดียวกัน ประมาณนี้ก็ได้ แล้วแต่ความเสี่ยงของแต่ละคนที่ยอมรับได้นะครับ บางคนอาจจะ หนึ่งร้อย เหรียญ ก็ได้ fix ไว้เลย จะได้ไม่ขาดทุนหนัก แล้วก็เป็นการเคลียร์เรื่องของอารมณ์ ผมใช้วิธีนี้ในการเทรดนะครับสำหรับคนที่ขาดทุนหนักผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นเรื่องปกติของการเทรดอยู่แล้วครับ การเทรดคือการเก็งกำไรก็ต้องมีแพ้มีชนะสลับกันไปอยู่แล้ว ความเสี่ยงเราต้องเจออยู่แล้ว การลงทุนมีความเสี่ยงแน่นอนครับ ความเสี่ยงเราต้องเจออยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าเราจะบริหารความเสี่ยงนั้นอย่างไร มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้มาเชิงนั่งคุยกันนะครับ ก็เห็นหลาย ๆ ท่านก็ทักเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของเราจะรับมือกับ การขาดทุนหนักได้อย่างไร หรือแม้แต่มีลูกศิษย์ของผมทักมาว่าตอนนี้อาจารย์มือขึ้นมากเลย ชนะหลายรอบชนะหลายครั้งติดเหลือเกิน ชนะจนกลัวว่าจะขาดทุนหนักเนี่ย เราควรจะมีวิธีการ คิดอย่างไร มีวิธีการทำอย่างไรก็แนะนำก็คือ fix จำนวนครั้ง หรือว่า fix จำนวนเงินไว้เลยว่าเราจะแพ้ได้กี่ครั้ง หรือกี่เหรียญต่อสัปดาห์ ต่อวัน ต่อเดือน อะไรแบบนี้ก็ได้ นะครับอ่ะวันนี้มาเชิงนั่งคุยกันนิดนึงเนาะก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านกำไรกำไรกันเยอะๆนะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องครูแบงค์สอนเทรดด้วยนะครับ ผมก็มีคลิปวิดีโอแบบนี้ มีความรู้ดีๆแบบนี้มากมายในช่องของผมนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้มาสั้นๆนะฮะ ผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกำไรครับผม